มีคำถามเข้ามานะคะใน inbox ค่ะ บอกว่าสอบถามหน่อยค่ะ พี่จบคณะอัญมณีมั้ยคะ? พี่ไม่ได้จบคณะอัญมณีนะคะ แต่เป็นสาขาวิชาอัญมณีวิทยาค่ะ ซึ่งอยู่ในภาควิชาธรณีวิทยานะคะ คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งของเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตร สี่ ปีนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการ วิเคราะห์แร่ธาตุนะคะ แล้วก็อัญมณีนะคะ จริงแท้ค่ะ เป็นแนวแบบแลบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียนเกี่ยวกับอัญมณีทั้งหมดเลยค่ะ ครอบคลุมทั้งเรื่องออกแบบ แล้วก็ทั้งเรื่องของธุรกิจ แล้วก็เรื่องของแหล่งที่มาของอัญมณีแต่ละชนิดนะคะ ว่าแบบซอสเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เรียนตั้งแต่องค์ประกอบทางเคมีของแร่ของอัญมณีแต่ละชนิดอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเรียนละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับที่น้องหมายถึงคณะอัญมณีเนี่ยน่าจะเป็นที่ม.บูรพานะคะ เพราะที่ม.บูรพาเนี่ยจะเป็นคณะอัญมณีวิทยา ซึ่งเขาจะมีหลายสาขาวิชามากๆเลยนะคะของม.บูรพา ซึ่งทั้งหมดนะคะที่เรียนเกี่ยวกับอัญมณีนะคะ เป็นสาขาวิชาของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งเราก็จะเรียนแตกต่างกันไป อย่างของมช.เนี่ยเราจะเรียนเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์แร่นะจริงปลอมอย่างเงี้ยค่ะ อัญมณีจริงปลอม เน้นเรื่องแลบเป็นหลักนะคะ ส่วนที่ม.บูรพาเนี่ยก็จะเน้นครอบคลุมหลากหลายเลยค่ะ ทั้งธุรกิจอัญมณี การออกแบบ การขึ้นตัวเรือนหลายๆอย่างเลยนะคะ ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งก็จะเป็นมสวนะคะ แล้วก็จะมีที่มศิลปากรที่จะเน้นเรื่องการออกแบบค่ะ ซึ่งพวกเราชาวอัญมณีของสี่มหาลัยเนี่ยนะคะ เราก็จะมีงานที่เราจะมารวมตัวกันที่เรียกว่างานสีกะลัด ก็คือจะเป็นงานของเหล่านักศึกษาอัญมณีนะคะ ที่เป็นนักศึกษาอัญมณีสี่มหาลัย เขาก็จะมีงาน meeting แล้วก็มีงานเลี้ยงเหมือนพบปะสังสรรค์กันนะคะ ในแต่ละปีค่ะ ซึ่งตอนที่พี่เนี่ยเรียนอยู่นะคะ ก็ได้มีโอกาสไปที่ม.บูรพาด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการงานแข่งกีฬากัน แล้วก็ได้ไปเที่ยวทะเล ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนุกสำหรับเด็กๆตอนเป็นนักศึกษามากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและก็น่าประทับใจมากเลยค่ะ ส่วนงานสีกะลัดที่จัดที่มช.เนี่ย เราก็จะมีงานต้อนรับนะคะ เพื่อนๆของมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ ที่เขาเดินทางมาเยี่ยมที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็จะมีงานคล้ายๆกับงานเลี้ยงขันโตกให้ค่ะ แล้วก็จะมีการฟ้อนรำแบบเหนืออย่างเงี้ยค่ะ โชว์เป็นการแสดงต้อนรับค่ะ แล้วก็พาไปเที่ยวดอยอินทนนท์ด้วยค่ะสำหรับงานสีกะลัดนะคะ ก็จะมีจัดขึ้นในทุกๆปีนะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ว่าจะให้จัดในช่วงไหนนะคะ